ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมากับแนวทางลาวพัฒนาหลักกะฮานอยประจำมื้อนี้ 16 กันยายน 2567 ปู่ย่าให้เด่น 028 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
เอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยบาดได้มาฮอดบันสวรรค์โลกโลกาเฝ้าฮักษาสืบไว้ให้ยืนมันหลายพันปีมีสัมมาพระเจ้าอยู่เหนือเก่าเฝ้าฮักษาเฝ้าฮักษาสัมมาเจ้าเฝ้าฮักษาจังได้มาสืบไว้ยอดถวยไทยพระศาสนา ศาสนายอดถวยไทยพระศาสนา องค์สตานาคา เจ้านาคาเจ็ดองค์องค์นาคา เจ้าองค์เทวาเอ่ยให้เกษมสุขล้นบุญล้นพระบารมี บารมีให้บุญล้นพระบารมี เอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอิงเอยการบูชาครั้งนี้ให้มีได้แม่นกุศลผลบุญให้เฮา